ไกลสุดไกลสุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าใฝ่ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่อยากเป็น
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
หนูจะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
พี่เบิร์ต
จ้า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจับผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดีหนูจะมีแต่คนรักใครทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความง้อยเหงาก็ไม่เจอเป็นคนดีกันดีไหมทำดีเสมอไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูคงได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อน ความหงอยเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีคงดีนะเออ
ทำดีเสมอ ตลอดไป
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอสวัสดีปีใหม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้างในวันเด็กของเรา วันเด็กของเรา เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ไม่สามารถจัดกิจกรรมวันเด็กที่โรงเรียนได้และเด็กๆก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นคุณครูจะมีกิจกรรมออนไลน์ให้เด็กๆ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติของเรานะคะ คุณครูจะมี กิจกรรม ตอบคำถามชิงรางวัลให้เด็กๆได้ตอบคำถามกันนะคะ ค่ะ คุณครูก็จะตั้งคำถามขึ้นมา และให้เด็กๆตอบคำถามคุณครูอาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ หรือการสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครอง และตอบเป็นวิดีโอส่งมาให้คุณครูดู แบบนี้นะคะส่งมาในไลน์ของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าถึงความสำคัญของวันเด็กนะคะ ความสำคัญของวันเด็กเด็กๆรู้ไหมว่าทำไมจะต้องมีวันเด็ก พอให้เด็กๆได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก เด็กมีหน้าที่อะไรบ้าง เด็กๆ ให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีน้ำใจ มีการรู้จักอดออมใช่ไหมคะ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่บุพการีของเด็กๆนะคะ วันเด็กแห่งชาติของเรานะคะ ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ และคำขวัญวันเด็กของเราเด็กๆรู้ไหมคะว่าท่านนายก ให้คำขวัญของเด็กกับเด็กๆมา ว่ายังไงบ้างคะ รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังความสำคัญเกี่ยวกับวันเด็กจากคุณครูไปคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาตอบคำถามชิงรางวัลกันค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ คุณครูจะถามว่า อะไรดีนะ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติมีว่าอย่างไรคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ตอบได้ ให้เด็กๆส่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะว่าคำขวัญวันเด็กของเราคืออะไรเด็กๆส่งมาเลยนะคะเด็กคนไหนที่ตอบคนแรกหรือสองคนแรกก็ได้เนาะ คุณครูจะมีรางวัลให้เด็กๆด้วยนะคะแต่เป็นอะไรคุณครูยังจะไม่เฉลยให้เด็กๆตอบมาในไลน์ของเราก่อนเลยนะคะ ค่ะสำหรับคำถามที่สอง คุณครูจะถามว่า วันเด็กแห่งชาติของเราจะจัดขึ้นในเดือนอะไรและตรงกับวันอะไรคุณครูได้เอ่ยไปแล้วนะ ให้เด็กๆหาคำตอบมาและทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคำถามที่3นะคะก่อนที่คุณครูจะถามคำถามที่3คุณครูจะให้เด็กๆไปฟังเพลงนี้ก่อนเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวเด็กๆลองฟังกันดูนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10 ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาป โทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็ก
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงจบแล้วต่อไปเรามาเข้าสู่คำถามที่3คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูจะถามว่า ในเพลง หน้าที่ของเด็กดี มีทั้งหมดกี่ข้อ และ
ใช่
ให้เด็กๆยกตัวอย่างมา1ข้อมีอะไรบ้างนะคะให้ยกตัวอย่างมาแค่1ข้อนะคะ เด็กคนไหนที่ตอบ2คนแรกคุณครูก็จะมีรางวัลให้เหมือนกันสำหรับเด็กๆที่ตอบไม่ทันใน2คนแรก ไม่ต้องน้อยใจนะคะเพราะคุณครูก็มีกิจกรรมเสริมให้เด็กๆเหมือนกันและก็มีรางวัลให้เด็กๆด้วยเหมือนกันนะคะ กิจกรรมของเราก็คือ การเต้นนั่นเองนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเต้นเพลงอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบและแต่งตัวเป็นชุดสวยๆชุดหล่อๆนะคะเป็นการเต้นผ่านคลิปวิดีโอและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เพื่อจะยืนยันในการรับของรางวัลนะคะเพลงอะไรก็ได้นะคะที่เด็กๆชอบที่เด็กๆคิดว่าเพราะมันสนุกนะคะแล้วก็แต่งตัวชุดหล่อๆชุดสวยๆและส่งคลิปวิดีโอการเต้นของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะค้ะ
ใช่ ใช่แล ว ใช่
ในการตอบคำถามแต่ละข้อนะคะ คำถามแรกคุณครูถามว่าให้เด็กๆพูดถึงคำขวัญวันเด็กใช่ไหมคะเวลาส่งคลิปวิดีโออาจจะเป็นการที่ผู้ปกครองสอบถามพูดคุยกับเด็กนะคะว่าลูกจ๋าคำขวัญวันเด็กแห่งชาติของเรามีว่าอย่างไรนะแบบนี้ก็ได้นะคะและให้เด็กๆตอบเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้มานะคะส่วนคำถามที่2คุณครูถามว่า วันเด็กตรงกับวันที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะตรงกับวันอะไรและเดือนอะไรใช่ไหมคะให้เด็กๆตอบมาเลยนะ2คนแรกคุณครูมีรางวัลพิเศษให้ด้วยค่ะและคำถามที่3ใช่ไหมคะคือ ในเพลงหน้าที่ของเด็กดีมีหน้าที่ทั้งหมดกี่ข้อและให้เด็กๆยกตัวอย่างมา1ข้อนะคะผู้ปกครองอาจจะสอบถามพูดคุยกับเด็กๆในคลิปได้นะคะ ค่ะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ตอบไม่ทัน2คนแรกคุณครูก็จะมี ของรางวัลให้โดยให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอการเต้นของเด็กๆนะคะและแต่งชุดสวยชุดงามส่วนเด็กที่ตอบ2คนแรกได้รางวัลนั่นก็คือรางวัลพิเศษนะคะแต่รางวัลเต้นก็จะมีให้เหมือนกันนะคะเด็กๆทุกคนจะต้องเต้นมาให้คุณครูดู1เพลงนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติของเราในวันนี้คุณครูก็หมดลงเท่านี้แล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอการตอบคำถามและการเต้นของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสุขสันต์วันเด็กนะคะเด็กๆ